ไม่มีสคริปต์
Inner ล้วนๆไอ้คำว่าแฟนเก่าเนี่ยมันเป็นคำที่ทิ่มแทง ความรู้สึกของแฟนใหม่
สำหรับคนที่โหยหาความรักอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความมั่นใจในตัวเองต่ำ self esteem ต่ำความรักถ้าจะเริ่มต้องทั้งสองฝ่ายไม่งั้นเราจะเรียกว่ารักข้างเดียวแต่เลิกกันแค่ฝ่ายเดียวต้องการเลิกก็จบแล้วคือถ้าเราดีแค่ไหนอ่ะแต่คนมันไม่เห็นคุณค่าคือเราให้ผิดคนผิดที่ผิดเวลาถ้าผิดหนึ่งครั้ง ยังมีโอกาสได้แก้ตัวถือเป็นโชคดีแต่ถ้าผิดครั้งที่สองแปลว่าคุณตั้งใจทำละ
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งในรายการ
สวัสดีครับ
What the Fact รายการที่เรานะครับจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับข้อเท็จจริง
What the fact
แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราจะหยิบมาคุยกันแล้วคุณจะล็อก What the
What the fuck
ไปกับพวกเราสองคนนะครับวันนี้อยู่กับผมเข้มนะครับชาวบ้านหนึ่งและ
อาจารย์ดร.ตฤณห์โพธิ์รักษาครับนักอาชญาวิทยาครับ
หัวข้อที่เราจะหยิบมาคุยกันในวันนี้
ไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์ inner ล้วนๆ
อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่แบบเรารู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ต้อง
ประสบการณ์ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความคุ้นเคยกับเรื่องที่ผมจะหยิบมาพูดแน่นอนร้อยทั้งร้อยเลย
เกี่ยวข้องเนาะ ต้องเกี่ยวข้องกับหัวข้อวันนี้
ใช่ นี่เลยครับหัวข้อของเราแฟนเก่าเฮ้ย
ทำไมปากสั่น ทำไมพูดคำนี้แล้วปากสั่น
ไม่มี แฟนเก่า มั่นใจ
ทำหน้าหยิ่งผยอง
ผมมั่นใจอยู่แล้วชีวิตผม move on
อ้าว
ผมเอาอย่างนี้
น้ำตาจะไหล
ตัวผมอ่ะมันเป็นแบบว่า
มันปลอดภัยแล้ว
อยู่ safe zone แล้วแต่งงานแล้วจบแล้วไงไม่มีแล้วแฟนเก่า move ไปแล้ว
แฟนเก่ามันไม่สามารถเลิกมีได้เว้ย
ใช่ว่ะแต่แฟนเก่าเขาก็อยู่ของเขาไปเรียบร้อยแล้วไง
ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าอะไรนี่
ไอ้คำว่าแฟนเก่าเนี่ยมันเป็นคำที่ทิ่มแทง ความรู้สึกของแฟนใหม่โอ้โห
อุ้ย
ไม่ว่าจะเป็นแฟนใหม่เราและแฟนใหม่เขา
แฟนใหม่เขา
ก็เลยจะหยิบมาคุยกับอาจารย์ว่าทำไมเนี่ยบางคนเนี่ยถึง move on จากแฟนเก่าไม่ได้อย่างเรื่องเพื่อนเลยเรื่องเพื่อนถ้าเพื่อนฟังอยู่ก็จงโปรดรู้ไว้ว่าผมขออนุญาตคุณนะ
<laughs>
อย่างนี้คือเพื่อนชื่อ A มีแฟนเก่าซึ่งทำงานดีโปรไฟล์ดีแต่ว่าเขาเนี่ยโดนแย่งไป
โอเค หมายถึงโดนแย่งแฟนไป
โดนแย่งแฟนไปเลิกกันแล้วแฟนอ่ะไปมีแฟนใหม่ที่ทำงานไม่เหมือนเขารู้สึกว่าเขาแบบว่าเอ้ยเขาเสียคน
ให้กับ
ให้กับคน
คนที่ด้อยกว่า
คนที่ด้อยกว่าแล้วมันฝังลึกอ่ะมันเจ็บเพื่อนผมเนี่ยก็พยายามสาปแช่งแฟนเก่าเขา
คือเป็นเพื่อนกันไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ไม่ได้เลยเลยอยากรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันมีแบบจิตวิทยาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
ขอถามคำถามหนึ่งเขายังตามส่องอยู่ไหม
ส่อง
ไม่ move on ใช่ไหม
นี่ ไม่ move on นี่คือพยายามบอกแล้วว่ามึงก็ลบเขาไปไม่ต้องไปเห็นว่าเขาใช้ชีวิตยังไง
อันนี้ตามดูอยู่ตลอด
เท่าที่ผมจำได้ก็ยังดูอยู่
ดูไปด่าไป
อารมณ์เหมือนแบบแม่งเนี่ยอยู่กับคนนี้อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
มันดีกว่ากูตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรมันมีความรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นคนนี้
อ๋อโอเค อ่ะยังไม่สรุปก่อนละกันเพราะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ
อ่ะ
คือการก้าวข้ามผ่านไปได้หรือการ move on เนี่ยมันเป็นเหมือนความสามารถพิเศษของคนที่มีเกราะกำบังเรื่องความรักที่ค่อนข้างจะแน่นแข็งแกร่งจากที่บ้านที่บ้านจะเลี้ยงดูมาด้วยความรัก
อือฮึ
จนเขาสามารถเห็นความแตกต่างระหว่างรักจริงๆกับไม่รักได้ชัดเจน
อือฮึ
ฉะนั้นเมื่อเห็นการกระทำของคนที่ไม่ให้เกียรติเขาหรือไม่รักเขาอย่างชัดเจนขึ้นมาอาจจะมีสัญญาณขึ้นมานิดนึงเขาจะเดินออกมาได้ง่ายเลยเพราะว่านี่มันไม่เหมือนความรักที่ฉันเคยได้รับนี่นาความรักจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้แต่ถ้าสำหรับคนที่โหยหาความรักมากๆไม่เคยได้รับเลยหรือมีปมตั้งแต่เด็กพ่อแม่แยกทางหรือพ่อแม่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้อาจจะโดน spoil ด้วยเงินอย่างเดียวพ่อแม่มีเวลาหรือปู่ย่าตายายเลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงบ้าง generation gap มันมีเนาะให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงเด็กอะอายุมันห่างกันเกินมันก็เอาแต่ตามใจหลานอย่างเดียวเลี้ยงลูกไม่ถูกต้องคนกลุ่มนี้ก็จะโหยหาต้องการความรักมากกว่าคนทั่วไปเวลามีความสัมพันธ์ก็จะทุ่มเท จะเสียใจมากเมื่อรักมันจบลงแล้ว move on ได้ยาก
แต่ทางที่อีกคนเนี่ยเขา move ไปแล้วเราก็ยังแบบ
จริงๆความรักเนี่ยมันไม่มีนิยามตายตัวไม่มีใครหรอกที่จะให้คำนิยามว่าความรักจะต้องเป็นอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะรักมันมีหลายรูปแบบมันจะเป็นรักแบบเป็นห่วงรักแบบว่ามันผูกพันรักแบบพิศวาสจะต้องมีเรื่องตื่นเต้นด้วยกันตลอดเวลารักแบบหนุ่มสาวคือมันเยอะมาก
อือฮึ รักแบบไม่ต้องการอะไรตอบแทนอย่างเงี้ยไหมเราให้เขาอย่างเงี้ย
อันนี้เห็นแต่ในหนังนะผมเห็นทุกความรักถ้าไม่ใช่แม่กับพ่อ
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นความรักที่หวังสิ่งตอบแทนเสมอแหละ
จริงเหรอทั้งที่แบบอย่างแบบแต่งงานกับภรรยาอย่างเงี้ยเราก็มอบให้เขาไปบางทีก็อาจจะไม่ได้ตอบแทน
อ่ะถ้าให้แล้วเขาไม่แต่งงานกับเราอ่ะ
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่คาดหวังกลับมาใช่ไหมอ๋อ
ใช่ไหม คุณต้องการความซื่อสัตย์หรือความรักในเลเวลที่ใกล้เคียงกันกลับมามันเป็นเรื่องปกติเลยของมนุษย์ที่ให้แล้วจะคาดหวัง
อืม
อย่างน้อย in return นิดนึงกลับมา
สักนิดนึงก็ยังดีอ่า
ใช่แต่สำหรับคนที่โหยหาความรักอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความมั่นใจในตัวเองต่ำ self esteem ต่ำ
อืม
เวลาแฟนเก่าเลิกไปเนี่ยก็จะตามไปดูว่าคนที่มันเลิกกับเราอ่ะมันจะได้ใหม่เป็นใครวะมันดีกว่ากูตรงไหนจะดีกว่าหรือแย่กว่าจริงๆก็มันควรจะจบไปแล้วไงแต่ถ้ายังตามดูตามอะไรก็แปลว่า
ยังไม่อยากเลิกกับเขาไงแต่เขาเลิกกับเราแล้วเขาก็ไปมีแฟนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะความรักถ้าจะเริ่มต้องทั้งสองฝ่ายไม่งั้นเราจะเรียกว่ารักข้างเดียวแต่เลิกกันแค่ฝ่ายเดียวต้องการเลิกก็จบแล้ว
เราก็ต้องจัดการความรู้สึกเนาะแล้ว move on ไปใช้ชีวิตต่อของเราให้ได้
ใช่ ถูกต้อง
มันก็ไม่ใช่เรื่อง
จะบอกว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นแบบนี้ คำตอบในทางจิตวิทยาก็คือเขามีความมั่นใจในตัวเองต่ำแล้วรู้สึกว่าต้องการหาเหตุผล
อืม
คือบางคนอ่ะผู้ชายหรือผู้หญิงบางคนเวลาบอกเลิกแฟนอ่ะไม่บอกเลิกอย่างชัดเจนเข้าใจปะทำพฤติกรรมด้วยกันมามาหายหายหรือเริ่มไม่ค่อยมีเวลาให้
อืม อ๋อ เขาไม่กล้าพูดตรงๆบอกว่าเฮ้ยเราเลิกกันเถอะเราไม่ชอบเธอเพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ ใช่ บางคนไม่เคยเว้นระยะเลยอะในการโสดจะมีคนเข้ามาซ้อนมารออยู่ตลอดไอคนที่เป็นคนบอกเลิกก็เห็นแก่ตัว
อืม อืม
ไม่กล้าคือเหงาอ่ะเป็นคนขี้เหงา ส่วนคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดเขาก็จะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดว่าเราทำอะไรผิด
อืม
น่าจะเป็นตรงกับเพื่อนของเข้ม
อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้นบ่อยๆเนาะบางทีอย่างอดีตผมก็อาจจะเคยเป็นที่แบบว่าออกมาแล้วก็ไม่กล้าพูดความจริงว่าเราต้องการอะไรแล้วก็จะให้เหตุผลว่าเวลาช่วงเวลาไม่ดีไม่เหมาะสมเรายังเด็กเกินไปนะ
อืม อ่า อ่าอ่า เราอ้างใช่ป่ะ
เราก็จะอ้างเหตุผลอื่นทั้งๆที่จิตใจลึกๆเรารู้อยู่แล้วเหตุผล
ว่าเพราะอะไร
หลักๆมันคืออะไร
แต่บางทีเราเห็นแก่ความรู้สึกเขาไงเราถึงไม่กล้าพูดตรงๆอย่างเช่นสมมติว่าตอนเด็กๆเราก็เคยถ้าจะเลิกกับแฟนก็ไม่พูดความจริงอ่ะ
อืม แล้วทำไงอะตอนนั้น
ก็หาข้ออ้างไงหาข้ออ้างแบบว่า
อ่า
เราว่าเรากับเธอมันต่างกันเกินไปด้านนิสัยอ่ะมันไลฟ์สไตล์ไม่เข้ากันพูดให้มันดูดีอ่ะคือพูดอะไรก็ได้ที่แบบไม่โทษเขาและไม่โทษเราอ่ะหรือบางทีโทษตัวเองก็ได้เราไม่ดีเราว่าเธอดีเกินไปเธอควรจะไปเจอคนอื่น
อืม เป็นประโยคคลาสสิกเลยนะเธอดีเกินไป
ใช่ ถ้าคนที่เขารักกันจริงๆอ่ะทำไมมึงไม่ทำตัวดีให้มันคู่ควรกับเขาอ่ะ
แปลว่าคุณไม่อยากดีให้เท่ากับเขาอะดิ
ใช่มันอ้างไงอ้างก็คือกูไม่สามารถทำดีไปมากกว่านี้ได้แล้วกูขอเลิกกับมึงเถอะมึงไปหาคนอื่นเถอะมันง่ายมันดูเป็นพระเอกด้วยว่าเธอดีเกินไปมันง่ายบอกเลิกได้ง่ายผู้หญิงก็ไม่รู้สึกเสียใจมาก
อ๋อ แล้วนี่ด็อกมีประสบการณ์แบบแฟนเก่าตามรังควานหรือว่าแฟนใหม่ของแฟนเก่ามาตามรังควานไหม
มีทุกรูปแบบแหละ
เฮ้ย
เอาแบบไหนล่ะ
อ่ะ เมียไหนแบบเล่าแบบให้ฟังได้บ้าง
ก็ผมเคยเจอเคสนี้ผู้ชายน่าจะ self-esteem ต่ำมากๆที่สมมติว่ามันเป็นแฟนใหม่
แฟนใหม่ของแฟนเก่า
ของแฟนเก่าเราก็ให้แฟนเก่าเราโทรมาด่าเราแล้วเปิดลำโพง
อ่ะ ให้ผู้ชายฟังให้แฟนใหม่ฟัง
ว่าใช่ว่าเธอตัดขาดกับมันแล้วนะให้โทรมาด่าแต่ทีนี้ผู้หญิงรู้ว่าเรานิสัยยังไงไม่กล้าทำก็เลยโทรส่งซิกมาบอกก่อนว่าเธอเดี๋ยวแฟนเราจะโทรหาเธอแล้วมันจะให้เราด่าเธอนะแต่เธอไม่ต้องถือสาเราไม่ได้โกรธอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกล่วงหน้าเราก็เลยบอกว่าไม่กูไม่เข้าใจแล้วกูก็ไม่ยอมแล้วมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย
อืม ไม่ยอม กูจะไม่ยอมโดนด่าฟรีอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือถ้าโทรมาด่ามีเรื่องอ่ะเขาก็เลยไม่โทรเขาเป็นบุคคลมีชื่อเสียงด้วยนะครับ <laughs> ไม่พูดละกันเอาจริงถ้าไปดูไทม์ไลน์แบบต้นไม้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้ว่าเป็นใครแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับคือผู้ชายอ่ะถ้าคุณมั่นใจว่าตัวเองดีจริงอ่ะ
อุ้ย เอาแล้ว ต้นไม้ชีวิต อืม
คุณจะไม่สนเลยด้วยซ้ำว่าแฟนเก่าของแฟนปัจจุบันคุณเป็นใครชื่ออะไร
แต่ผมว่าการเปรียบเทียบมันมีเสมอจริงๆเราถูกเปรียบ
ใช่มันเป็นเรื่องธรรมชาติด้วย
เราถูกเปรียบเทียบมาตั้งแต่เด็ก
ถูกต้อง
เราถูกสอนว่าคนอ่ะเพื่อนข้างบ้านป้าข้างบ้านนู่นนี่นะเราก็เปรียบเทียบมาตลอดเนาะพอเราแบบว่ามีแฟนใหม่อ่ะสถานะเขาก็เปลี่ยนไปเป็นแฟนเก่าเราก็จะมีความเปรียบเทียบว่าเฮ้ยกูดีกว่าอย่างนู่นอย่างนี้นะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนผมว่าหลายๆคนเนี่ยมีการเปรียบเทียบอยู่แล้ว
อืม อ่า อืม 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 อ่า บางจริงบางคนก็ชอบเปรียบเทียบด้วยว่าไอ้นั่นน่ะกับฉันน่ะใครมันดีกว่ากัน
เออ
เปรียบเทียบได้ทุกเรื่องบางทีแบบชอบกินอันนี้ไหมหรือเฮียจำเฮียผิดนิดหน่อยอ่ะเธอไม่กินร้านนี้ใช่ปะฉันไม่เคยพูดเลยอย่ามาปะปนกับแฟนเก่าได้ป่ะ แบบร้านนี้ไม่เคยมากับกูอะไรเงี้ย
หรือว่าประโยคเนี้ยเคยเห็นแบบบ่อยใน TikTok เลยนะอย่างเช่นแบบว่าร้านนี้ชอบกินอย่างนั้นใช่ไหมงั้นกูไม่เข้าร้านนี้ทั้งๆที่มึงชอบร้านนี้มาตลอดแต่พอซ้ำกับแฟนเก่าของคนคนนั้น
เออ เอ้า เออ อืม
ไม่กินละ
แล้วอย่างนั้นสมมติว่าถ้าเราเคยคบกับคนคนหนึ่งมานานมากๆแล้วแดกมาทุกร้านแล้วอะ
มึงก็ทำกับข้าวกินเองที่บ้าน
<laughs> เนี่ยทำกับข้าวสมมติทำกับข้าวเสร็จเราไม่เคยทำกับข้าวให้ใครกินเลยนะ
อ่า
อย่าเชื่อตอแหล
อ่ะ
คนที่พูดว่าไม่เคยทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ คือ
มัน
ช่วงแรก ๆ ของความสัมพันธ์อะเนาะหลาย ๆ คู่อะมันจะละความเป็นตัวเองแล้วสร้างภาพที่มันดูดีให้ต่างคนต่างเห็น
อืม ทั้งคู่ไหม
แต่ส่วนที่ดี แต่สิ่งเนี้ยมันอยู่ไม่ได้นานหรอก เราถึงบอกว่าเวลาดูใครให้ดูนานๆ เพราะว่าตอนเราอยากได้มาเรายอมทุกอย่างเลย
อย่างนี้แอบถามนิดนึงระยะเวลาที่มันจะอะไรนะเรียกอะไรระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนประโยคนี้เลยปะ
พิสูจน์มา ประโยคนี้
แล้วระยะเวลาเนี่ยเท่าไหร่ที่เราจะเห็นคนคนหนึ่งแคร็กตัวตนของเขาออกมา
อุ้ยแล้วแต่คนเลยอ่ะ
ยากใช่ไหม
อย่างสมมตินะฆาตกรโรคจิตสามารถมีครอบครัวที่สมบูรณ์น่ารักได้นะ
ปกติเลยใช่ไหม เห็นหลายเคสอยู่
แต่ช่วงเวลาว่างงานอดิเรกออกไปฆ่าคน แต่กลับมารักลูกรักเมียเหมือนเดิม
อืม
อันนั้นอยู่กันเป็น10 ปี ก็ยังเป็นพ่อสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูก
อืม
ฉะนั้นตัวตนอย่างที่บอกคนเราอ่ะมันมีหน้ากาก มันมีหน้ากาก personality อะครับบุคลิกภาพใช่ไหม persona เป็นรากศัพท์ภาษาละตินแปลว่าหน้ากาก ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนหน้ากากขึ้นอยู่ว่าสถานการณ์และใครคุยกับเราอยู่ ทีเนี้ยจะบอกว่าช่วงเวลาเท่าไหร่ถึงจะแคร็กความเป็นตัวตนของคนออกมา ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาความ intense เข้มข้นที่เราอยู่ด้วยกันอีก สมมุติว่าเดทกันมาปีหนึ่งแต่ไม่เคยนอนด้วยกันเลย ไม่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันเลย เจอกันก็แค่ร้านอาหาร
แล้วก็แยกกันกลับบ้าน
คาเฟ่แยกกัน คุณก็จะไม่เห็นด้านลบหรือด้านที่เป็นตัวตนจริง ๆ ว่าแบบไอ้นี่แม่งสกปรกเปล่าอยู่บ้านแบบเก็บของไหมหรือแบบนอนละเมอพูดจาหยาบคายที่บ้าน เหยียดคนที่ต้อยต่ำกว่า เราจะไม่เห็นเลยเพราะบริบทมันน้อย
อืม
ถ้าจะให้เห็นจริงๆอ่ะต้องอยู่ด้วยกัน
อืม
สมัยก่อนมันจะมี mindset อย่างนี้อีก คนโบราณอ่ะเขามองว่าการแต่งงานควรมีครั้งเดียว แล้วก็การหย่าร้างเป็นเรื่องน่าอาย
อ่า
แต่เด็กปัจจุบัน Gen Z Gen Y Gen พวกเราเนี่ยแต่งแล้วหย่าเป็นเรื่องปกติชีวิตของฉันความสุขของฉันต้องเป็นที่ตั้ง
ไม่แล้ว ปกติ
เราจะไม่อดทนทนอยู่ในสิ่งที่เราไม่อยากทน เพื่อใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย ผู้ชายผู้หญิงมีสิทธิ์หย่าจำนวนเท่ากันทำไมผู้ชายเป็นพ่อม่ายต้องดูเนื้อหอม ผู้หญิงต้องดูเหมือนของมือสองวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดังงาลนไฟป่ะใช่ไหมแปลว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วที่ยังแบบแหมฮอต
อืม ฮอตอยู่ฮอตอยู่
ยังเปรี้ยวซ่าอยู่ ผมว่ามันเท่าเทียมกันทั้งสองฝ่ายตอนเนี้ย
มีเคสไหมเคสที่แบบว่าแฟนเก่าตามรังควานแล้วเกิดเหตุอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกวันเนี้ยไอ้ข่าวอาชญากรรมก็เรื่องหึงหวงไงการหึงหวงเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยที่ผู้ชายจะฆ่าผู้หญิง
มีผู้หญิงฆ่าผู้ชายไหมเหตุการณ์หึงหวง
ส่วนใหญ่ผู้หญิงไปฆ่าผู้หญิงไปฆ่าชู้อย่างเงี้ย
การที่คุณไปฆ่าแฟนใหม่เขาหรือชู้เนี่ยแล้วเขาจะกลับมาหาเราเหรอ
อย่างน้อยได้ความสะใจ สมมุติถ้าเป็นกรณีเมียหลวงกับเมียน้อย มันจะมีเมียหลวงที่เอาอยู่อ่ะ
เอาอยู่
ก็คือมีเมียน้อยไปตามขู่ฆ่าไปสาดน้ำกรดดักตบดักทำร้ายร่างกาย จนเมียน้อยอยู่ไม่ได้ แต่อยู่ที่สามีอีกว่าสามีจะเลือกฝั่งไหน ถ้าสามีคุณว่าขอมีบ้านเล็กบ้านน้อย แต่ยังไงคุณเป็นที่หนึ่ง ส่วนใหญ่เมียหลวงก็จะยอม
อืม
แต่ถ้าหัวหน้ามืดตามัวจะหย่าจะหย่าอย่างเดียวจะไปอยู่กับเมียน้อย อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เมียหลวงจะแค้น
อืม
จะทำอะไรไม่ได้ก็จะมีการฟ้องหย่ากัน แล้วก็อาจจะมีการ จ้างวานฆ่า
จ้างวันฆ่า
เพราะเห็นเยอะมากคดีแบบนี้
ก็มีนะในอดีตใช่ปะที่เป็นแบบว่า
ผัวเก่าอ่ะสร้างบ้านให้ใช่ป่ะจนบ้านเสร็จแล้ว
ผัวเก่าสร้างบ้านให้
ทีเนี้ยเมียก็ฟ้องหย่า แล้วก็ทนายที่ฟ้องหย่าในคดีนั้นเอาเป็นผัวใหม่ แล้วก็บ้านที่ผัวเก่าจ่ายเงินสร้างทนาย
อืม เข้าไป
เอาไปอยู่ เขาก็เลยบุกมายิงทั้งบ้านเลย
ก็คือแค้นแหละ
เอามันสมควรไหมอ่ะอันนี้เข้าใจได้นะ
แต่มันก็แต่วิธีการจัดการปัญหาอาจจะเป็นวิธีที่ผิดจริงเราไม่ควรฆ่ากันมันมีทางออกทางกฎหมายอยู่ขังคุกไหม
ฟ้องกลับ
ฟ้องกลับอืม
หรือเรียกค่าเสียหาย
อืม
แล้วก็ฟ้องชู้
อ่า
ทำได้หมดเลย
รับเงินสดแทนคำขอโทษ
ประมาณนั้น
ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนแบบ self-esteem ต่ำเนาะมีการรู้สึกแบบอิจฉา
อืม อืม
หรือมีการสนใจว่าแฟนเก่าเราเนี่ยจะไปใช้ชีวิตยังไงล็อกมีคำแนะนำยังไงบ้าง
อืม แนะนำให้เอาเวลาที่เราจะฟุ้งซ่านเนี่ยถึงมันจะยากนะ
เออมันยากพูดตรงๆผมก็เคยผ่านประสบการณ์นั้นนะผมก็พูดตรง
จะแนะนำว่า ให้ไปออกกำลังกายก็พูดไม่ค่อยเต็มปากเพราะว่านี่ก็ไม่ออกกำลังกายเหมือนกันแต่จริงๆมันเป็นวิธีการที่ทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลครับฮอร์โมนความเครียดมันลดลงอะดรีนาลีนมันสูงขึ้น
ๆเออ อืม
แล้วมันก็จะหลับง่ายเหนื่อยๆหลับไปเลยหรือออกไปเจอเพื่อนเพื่อนเนี่ยเป็นตัว absorb ดูดซึมความเศร้าได้ดีมาก
ก็ไปนั่งเมาแล้วก็นั่งส่อง
นั่นแหละมันจะมีเพื่อนที่แบบแกคือเพื่อนเนี่ยก็ต้องอยู่เป็นด้วยมันจะมีเพื่อนที่แบบส่องแทน
อ่า
แกแคปมาให้แกเห็นไหมแกไม่เห็นใช่ไหมเพราะมันบล็อกแกแกบล็อกมันก็เอามาให้ดูนี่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 เสิร์ฟเลย
แกเห็นไหม
บางทีอ่ะเพื่อนมันมีหลายแบบเว้ยมันจะมีเพื่อนที่แบบว่าอย่าไปดู
อืม
จะทำอะไรก็ช่างเขาเพื่อนแบบนางฟ้า
กูดูให้อย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอ
กับเพื่อนอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อนนางมารก็จะแบบแกมันสู้แกไม่ได้เลยสักนิดแม่งใช้อะไรดูว่าแฟนเก่ามึงโง่ปะเนี่ยมันก็จะแบบ endorse กันอยู่อย่างงี้คือนี่คือรสชาติของความหลากหลายของการมีมิตรสหายเยอะ
อืม อ่า
มันก็จะทำให้เรามีอารมณ์ที่ขึ้นลงเหมือนรถไฟอ่ะว่าแบบมันก็จะคลายความเศร้าไปหากิจกรรมทำเล่นกับสัตว์เลี้ยงครับอันนี้ชอบมากไปวาดรูปหรือว่าอะไรที่แฟนเราถ้าคบมันเราไม่ได้ทำอ่ะไปทำซะให้หมดเลย
ก็ตามใจตัวเองอยากทำอะไรก็ทำ
แสดงว่าคุณอ่ะอึดอัดคุณไม่เป็นตัวเองตลอดเวลาที่คบกันเลยเพราะอยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำ
เมื่อกี้เหมือนมี mention ขึ้นมาเนาะเรื่องฮอร์โมนคอร์ติซอลไอฮอร์โมนเนี้ยมันเกิดขึ้นยังไง
มันเป็นฮอร์โมนความเครียดที่ร่างกายมันไม่โกหกเรา
อืม
ถึงว่าเราจะมีพยายามทำตัวเฮฮาปาจิงโกะที่ทำงานเนาะหัวเราะก๊ากๆเป็นตัวโจ๊กเลยของที่ทำงานแต่กลับบ้านมาเศร้าเปิดฝักบัวเอาน้ำรดตัวเองแล้วก็ทำ MV นั่งอยู่ในห้องน้ำแบบนี้
เคย
ไม่เคย เพราะว่านั่งในอ่าง
<laughs>
<laughs> คือฮอร์โมนเนี้ยมันเกิดจากการที่บางทีความเครียดเราไม่รู้ตัวว่าอะไรคือสาเหตุของความเครียดอย่างเช่นคนเป็นโรคซึมเศร้าเนาะบางคนไปแล้วพยาบาลกับหมอที่ถามอาการเบื้องต้นบอกว่าเครียดเรื่องอะไรมาไม่รู้เพราะว่าไม่เครียดเป็นคนตลกมากเลยพยาบาลบอกว่า แบบทดสอบมันบอกว่าคุณเครียดคุณนอนไม่ค่อยหลับคุณกินผิดปกติ
อืม
ก็ไม่รู้บางทีมันเกิดจากการสะสมเรื่องเล็กน้อยที่เรามองข้ามไปไม่เป็นไรหรอกโดนเอาเปรียบวันนี้ เจ้านายฝากซื้อกาแฟแม่งไม่เคยให้เงินเลยอะไรเงี้ยมันก็สะสมไปเรื่อยๆจนกลายเป็นความเครียดพอเครียดปุ๊บฮอร์โมนคอร์ติซอลมันก็จะหลั่งออกมาก็จะทำให้เสียสมาธิบ้างทำให้ความจำเราแย่ลงแล้วก็ถ้าไม่รักษาก็อาจจะพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าหนักเลยทีนี้
ก็เก็บสะสม แต่ว่าแก้ไขได้อย่างที่บอกใช่ไหมว่าไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกายคือดีที่สุด
ก็คือเป็นตัวที่
เป็นตัวสู้กับคอร์ติซอลเลยได้หมดที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วให้เกิดการ cardio อ่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เราไปเล่นแบบบอร์ดเกมกับเพื่อนมันช่วยไหม
ก็สนุกดีคือคอร์ติซอลมันคือฮอร์โมนเครียด
แต่ อือฮึ
เราจะลดลงด้วยกิจกรรมสันทนาการอะไรก็ได้
อ่า
แต่การออกกำลังกายมันทำให้เอนโดรฟินหลั่งด้วยก็ทำให้สนุกสนานโดปามีนตื่นตัวตื่นเต้นอย่างงี้ไงมันก็มีหลายอย่าง
นี่ประโยชน์ของการออกกำลังกายมันดูเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วก็กินน้ำเยอะๆ
มีประโยคเด็ดๆในการช่วยให้คนลืมแฟนเก่าได้ปะ
เอาอย่างนี้คือถ้าเราดีแค่ไหนอะแต่คนมันไม่เห็นคุณค่าคือเราให้ผิดคนผิดที่ผิดเวลาจริงๆการที่เราซื้อข้าวมาให้ตอนเช้าคนนี้อาจจะแบบดีใจมากๆว่าไม่เคยมีผู้หญิงซื้อข้าวมาเตรียมให้ก่อนไปทำงานเลยแต่การที่เราทำให้คนคนหนึ่งทุกวันแล้วมันไม่เห็นคุณค่านั่นคือเราให้ผิดคนบางทีมันไม่ได้อยู่ที่เราผิดมันอยู่แค่คำว่าผิดที่ผิดเวลาผิดคนจริงๆใช่
อืม มันยังมีคนที่แบบดีใจกับสิ่งที่เราทำมีให้อยู่
มันมีคนที่สมมติว่าเราเขียนการ์ดให้อะ
อืม
สมมตินะเขียนการ์ดทำมืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบทำกันทำให้จุกจิกบางคนก็แบบขอบคุณนะจบบางคนเขาเก็บถ่ายรูปเอาไปใส่กรอบขอบคุณนะแบบมันต่างกันเขาเรียกว่าการเห็นคุณค่าของการกระทำเข้าใจป่ะเวลาเราพูดให้บุคคลอื่นฟังอ่ะเออ
เราเหมือนอยากเข้าใจเราลอยแล้วไงเราลอยลำไปแล้วไงเราก็พูดได้มันเคยมีเหตุการณ์ที่ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนไปทำงานก็ร้องไห้
อืม คุณชาวบ้านหนึ่งอะนะ
ชาวบ้านหนึ่งเนี่ยแหละครับ
ร้องไห้ทั้งวัน
มีเหตุการณ์ที่แบบว่ากลางวันทำงานอยู่นะพอตอนนั้นแบบที่ทำงานกับหอพักใกล้ๆกันตอนพักเที่ยงก็คือไม่กินข้าวกลับหอพักนอนร้องไห้
อืม
<laughs> แล้วก็
พอบ่ายหนึ่งกลับมาเที่ยวงาน
บ่ายโมงก็กลับมาแต่ว่าสภาพมันก็จะแบบซึมซึมอึนอึนสักพักนั่งทำงานอยู่4
อืม
โมงน้ำตาไหล
<laughs> ไม่ถามหน่อยสิ่งที่คิดอยู่คืออะไร
ณตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่เราเนี่ยทำผิดต่อเขาเราก็เลยแบบว่าหวนกลับไปว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นนู่นนี่นั่นมันก็เป็นการสำนึกผิด
อืม อ่า อ่า มึงเองถูกไหม
การกูเองไง
อ่าโอเคอ๋อมันเป็นการร้องไห้รู้สึกผิด
อ่า
แล้วรู้สึกแบบอยากจะย้อนไปแก้ไข
แล้วเราก็รู้สึกเสียดายที่เขาเลิกกับเราเออ
เข้าใจเข้าใจ อันนี้มันก็สมเหตุสมผลว่ารู้สึกผิดแต่ว่าการที่ทำผิดอันเนี้ยเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองครั้งที่สาม
ครั้งแรกครั้งแรก
เอาครั้งแรกเขาไม่ให้อภัยเลยเหรอ
ผิดร้ายแรงผิดร้ายแรง
อ๋อผิดร้ายแรง
ผิดร้ายแรงแต่ว่าณเวลานั้นนะเราเด็กอยู่ใช่ไหม20 นิดๆพี่ๆที่ออฟฟิศเนี่ย
อืม อืม
ก็จะเหมือนมองเหมือนแบบเหมือนเรามองตัวเอง
อืม
ณตอนนั้นนะเมื่อ10
อืม
ปี10 กว่าปีที่แล้วเราก็จะมองว่ามันก็ผ่านไป จิ๊บจ้อยมากเลย
ใช่ไหมเลิกกับแฟนอ่ะคือเรามองรุ่นน้องแบบเด็กที่มันเลิกกับแฟนเราก็มองว่ามันจิ๊บจอยเพราะพอโตขึ้นมาพันธะผูกพันหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องมัน
เออ มันมีเรื่องให้เครียดมากกว่านั้น
มันมีอย่างอื่นอีก
เออจริง
เช่นแบบร่วมกันกู้บ้านอะไรเงี้ยที่แบบมันยุ่งยากกว่าการแค่เลิกกันอ่ะ
เออคือแต่
อืม
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจคนที่เป็นต้องบอกว่าแม่งกูอย่างนั้นอะ
กูผ่านมาแล้ว
แล้วไม่ใช่แค่อาทิตย์นะ2 เดือน
โอ
จนยังไงรู้ไหมต้องออกจากงาน
้
เพราะว่า
ตาบวม
ทำงานไม่ได้จริงๆ เป็นช่วง2 เดือนที่แบบว่าทำงานไม่ได้ แล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนเริ่มอาจจะมีซึมเศร้าเบาๆอ่ะก็เลย
โอ้ น้ำหนักลดปะ
ลดทุกอย่างแล้วก็
โอ้ น่าสู้ต่อ
ตัดสินใจลาออกแล้วก็กลับไปอยู่บ้านฮิวอยู่กับครอบครัว
อืม อืม
ให้ครอบครัวช่วยฮิว
นานแค่ไหนถึงหาย
ประมาณครึ่งปี
โอ้
เออ
เจ็บจี๊ดเจ็บจริง
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดช่วงนั้นเจ็บจี๊ด
นึกประโยคออกเลยอะเหมาะกับเข้มมาก ถ้าผิดหนึ่งครั้ง
อืม
ยังมีโอกาสได้แก้ตัวถือเป็นโชคดี แต่ถ้าผิดครั้งที่สองแปลว่าคุณตั้งใจทำละ นี่คือประโยคที่จะฝาก ฉะนั้นใครที่ move on ไม่ได้นะครับ ลองคิดดู ถ้าเขาทำผิดกับเราหนึ่งครั้ง และเราให้โอกาส
ให้โอกาส
แล้วมันทำอีก อันนี้มันตั้งใจทำแล้ว
ตั้งใจ
แปลว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าของโอกาสที่คุณให้ ฉะนั้นให้เดินออกมาคนแบบนี้เห็นแก่ตัว Mistakes repeat more than once is an option
อือฮึ อ๋อเป็นทางเลือกที่เลือกที่จะทำผิดรอบที่สอง
ใช่ ก็รู้อยู่แก่ใจว่าถ้าทำแบบเนี้ยแฟนเราจะเสียใจ กูก็ทำอ่ะมันตั้งใจนี่หว่า
อ่า
ฉะนั้นคุณจะอยู่กับคนที่ตั้งใจทำร้ายจิตใจทำไมอะ
มันมีหลายคนที่บอกว่าเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้ แล้วก็มีคำถามหลาย ๆ คนที่ถามผมว่ามีเพื่อนเป็นแฟนเก่าไหม
มีบางคน
เออซึ่งจริงๆมันก็คือเรารู้จักกันเนาะ
มัน เราว่า เราว่ามันอยู่ที่เหตุผลในการเลิกกัน
ผมกับแฟนเก่าอะเป็นเพื่อนกันอยู่นะคนที่บอกนะเออเป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน
อืม ก็ดี
เออ
มีบุคคลที่สามอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเป็นเพื่อนกันได้เท่าไหร่
แต่ผมเนี่ยก็อย่างที่บอกเหตุการณ์ร้ายแรงนะ
แสดงว่าแฟนคุณใจกว้าง
เขา
แฟนเก่าคุณใจกว้างและเป็นคนดี
แฟนเก่าผมใจกว้าง อืม
แล้วก็ มึงทำตัวเองกูเป็นเพื่อนกับมึงก็ได้สงสารอย่างเงี้ย
อันนี้ครึ่งด่ากูใช่ไหม
เออ <laughs> หมายถึงพูดแทนแฟนเก่ามึงครับ ประมาณนี้ครับ คือแต่ละคนมันเป็นมีความปัจเจกมากอะเอาง่ายๆเลยนะ ทุกความรักมีความคาดหวัง แต่ทุกๆความสัมพันธ์ให้เผื่อใจรักตัวเองด้วย เพราะว่าคนรักคุณมีเยอะมากกว่าแค่คู่รักหรือคู่ชีวิตที่เป็นแฟน มันมีครอบครัวสมาชิกคนอื่นพี่น้องพ่อแม่ที่ยังรักเราอยู่
<laughs> เพื่อนก็ได้นะ
ฉะนั้นเราอย่าไปโยนความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างโลกทั้งใบให้คนคนหนึ่งที่ผิดบางทีมันให้ผิดคน
อืม
โลกเราจะแตกสลายไปเลย ฉะนั้นเหลือพื้นที่ไว้ให้ตัวเองยืนด้วยครับ
เขาเลิกกันแล้วแต่เขาไม่เลิกเจอกัน มี something
อ๋อ
in between
เรื่องนั้นมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันแมทกันแล้วมันก็ดีปังหรือเปล่า
มันคือ match กันทางกิจกรรมแต่ไม่
ใช่ แต่ไม่สามารถเป็น
match กัน ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
ใช้ชีวิตคู่กันได้ แต่ทำไมเราถึงต้องไปซื้อบริการเมื่อแฟนเก่าก็บริการให้เราฟรีอย่างเงี้ยเข้าใจปะ อันนี้ยกตัวอย่างสมมติว่าเหตุผลว่าทำไมคนกลับมา
อ๋อยโอเค
something กันของมันเคยเคยได้ยินปะ
ของมันคุ้นมือของมันคุ้นมือ
ของมันเคยเคย ก็รู้ไงว่าชอบแบบไหนก็มันเคยมาแล้วอ่ะมันก็ดูแบบง่ายดีต่างคนต่างไม่มีไม่ก็แฟนเก่าเรามีแฟนใหม่เราด้วยนะมันแล้วแต่คนแต่มันก็เป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมนะครับ
แต่ถ้าแฟนเก่าก็ยังไม่มีแฟนใหม่เราก็ไม่มีแฟนใหม่
โอ้ยิ่งง่ายเลยอย่างนั้นอ่ะ โอ้สบายเลย อยู่ที่ว่าเขากับเราตกลงตรงกันไหมเรื่องนี้
ก็เป็น friend with benefit ไป
เออเพราะว่าถ้ามันไม่ถือทั้งคู่มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยยุคสมัยนี้ แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีใหม่ไปแล้วอ่ะไม่ควร
อืมแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยก็มองว่าเขาหรือเราก็ตัดสินใจแล้วว่าการที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมันอาจจะแบบไม่ work แต่มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่า blend in ด้วยกันได้ก็เลยยังมีการเจอกันอยู่
ใช่ อ้าวเราพูดไปในแง่ที่ดีด้วย
ก็ไม่ผิดใช่ปะ เอาถ้าต่างคนต่างยังไม่มีใคร
เราพูดถึงเรื่อง something ใช่ไหมกลับมามี
ทำ
something กัน
กลับมามี something กัน
ซึ่งไม่ใช่ something ทางธุรกิจ
ไม่ใช่
เป็น something ทางกายภาพ
ถูกต้องอ่า
ก็ส่วนใหญ่มาเหตุผลมันคืออะไรอ่ะมึงก็ยังหาใหม่ไม่ได้ดีเท่ามั้ง
เหงาไง
เหงารู้สึกอยากย่าย
อยากย้าย
อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบกลับมาหรือเปล่าครับก็ไม่ทราบอันนี้ก็
อืม
มันไม่ควรทำนะแต่ถ้าต่างฝ่ายต่างโอเคก็ทำก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าอัดวิดีโอละกัน
อืม เอออุ้ยจริงน่ากลัวเนาะ
ไม่งั้นโดนแบล็กเมลนะครับเจอหลายหลายเคสละที่แอบถ่ายไปขูดรีดเงินหรือเอาไว้ขู่อะไรอย่างเงี้ยระวังให้ดีวิธีการตรวจสอบนะครับเปิดมือถือขึ้นมาครับ
อืม
เปิดกล้องใช่ไหมครับเราส่องไปรอบห้องตรงไหนที่เป็นกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ ก็คือมีวิดีโอถ่ายอยู่
แต่ทีนี้วิดีโอมือถือมันก็ไม่มีอะไรขึ้นแล้วป่ะ
จริงๆถ้าลองส่องกับกล้องแบบนี้กล้องวงจรปิดหรืออะไรเงี้ยมันขึ้น
กล้องวงจรปิด อ๋อ
วิธีการดูก็ง่ายๆ
โอเคอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งในวิธีการป้องกันตัวที่
เผื่อแฟนเก่าอยู่ดีมานัดเจอเราอ่ะจริงๆอ่ะมันอาจจะทำเป็นหลอกเราว่ายอมเลิกพอมานัดมี something ปุ๊บแอบถ่ายไว้ขู่ไม่ให้เลิกไง
เฮ้ยเคสนี้มี
เยอะเลย
ถ้าเลิกกับเราเราจะปล่อยคลิปถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่ตอนเป็นแฟนกันยินยอมทั้งคู่แต่เขามีเก็บไว้หมดแล้วพอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยาก
ฉะนั้น อืม
move on จากคนคนนี้
อืม
เขาเอา
ไม่ได้กลัว
ไม่ได้เขาก็
ใช่ไหม
move on ไม่ได้เพราะว่าเขาโดนแบล็กเมย์อยู่ไง
ไม่รู้จะเตือนยังไงคือจริงๆการเตือนแปลว่าต้องเตือนก่อนทำคือมันเป็น digital footprint ที่ถ้าถ่ายไว้แล้วมันไม่มีวันหายไปจากโลกนี้มันกู้ได้
อืม
แล้วมันก็อัปโหลดได้ด้วย
เดี๋ยวนี้ถ่ายแป๊บเดียวขึ้น cloud แล้วนะ
อืม
ขึ้นไปอยู่บน cloud
อย่าดีกว่าครับ
เป็นไงครับวันนี้เรามากระตุ้นต่อมแฟนเก่ากันนิดนึงมีใครฟังแล้วแบบคิดถึงแฟนเก่าไหม
อืม ถ่านไฟเก่าใครกำลังร้อนๆครับฟังคลิปนี้ไปรู้สึกว่ามันจะมี2อย่างคิดถึงมันหรือมันคือคู่แท้ของเรานะหรือเราควรจะกลับไปให้โอกาสหรือดีแล้วที่กูเลิกกับมึงนะครับมีอยู่2แบบที่คุณจะคิดได้ให้ประเมินคุณค่าของตัวเองเป็นหลักละกันแล้วก็ความสุขของคุณนะครับ
แต่จริงๆก็บางทีนะคนเลิกกันอาจจะมีเหตุผลแบบส่วนตัวแบบคนนึงไปเรียนไกลและอีก 2 ปีกลับมาเจอ
อืม อืม
มันก็อาจจะ
เป็นไปได้ทั้งนั้น
เป็นไปได้ถ้าอย่างนั้นอันนี้มันก็เลิกกันด้วยดี
อืม
มีเหตุผลกลับมาเจอกันอาจจะเป็นแฟนกันต่อมันก็มีหลายคู่ที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าไปรังควานอย่าไปทำร้ายกันไม่สนับสนุนแล้วกันผมอะ
อืม เพราะว่า ถ้าเป็นไปได้น่าจะมีกฎหมายเรื่องการป้องกันการสะกดรอยแล้วนะ stalking กำลังอยู่ในชั้นพิจารณาครับ
stalk แต่ stalking ผ่านโซเชียลมีเดียครับ
ทำได้
เฮ้ย
โดยไม่ผิดกฎหมายนี่กูก็ตามดูตามอะไรตามไปแต่ถ้าตามตัวตามไปที่บ้านแอบดูไปตามคาเฟ่ไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยผิด
ใช่ใช่ไม่ผิดกฎหมาย โอเค อย่าลืมเรามีสปอนเซอร์ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ บริษัท BC House Real Estate นะครับ บ้านสำเร็จรูป
ใช่
ทำได้ทุกขนาดนะครับบ้านหลังเนี้ยเคยอยู่กับแฟนเก่า
<laughs>
ไปสั่ง BC House Real Estate สั่งบ้านใหม่เลย อยู่กับแฟนใหม่ครับ
เออ ตั้งไว้บ้านข้างๆที่เคยอยู่กับ
ติดกันเลยเพราะว่าทำได้ทุกขนาด
ติดกันเลยเหรอ
แล้วก็ไม่ต้องตอกเสาเข็ม ไม่เชื่อลองติดต่อไปถามได้นะครับ หรือว่าจะทำให้มันใหญ่กว่าเดิมก็ได้
ใหญ่กว่าเดิม
บ้านแฟนเก่าแม่งขนาดนี้เอาใหญ่ใหญ่กว่าเดิม
เอามาทับ เอามาทับบ้านเก่าแม่งเลย
อันนี้เดี๋ยวถามทางบริษัท BC House Real Estate นะครับ สามารถเอาบ้านน็อกดาวน์หรือบ้านสำเร็จรูปเราทับบ้านเก่าเลยได้ไหมครับ ถ้าทำได้หลายคนอาจจะสนใจ ขอบคุณสปอนเซอร์มากครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับโอเคครับสำหรับวันนี้ที่มาคุยเรื่องแฟนเก่าเนี่ยเป็นไงกันบ้างก็น่าจะชอบกันแหละ
บ บางคนหัวเราะบางคนร้องไห้ไปด้วยตอนดูนะครับ
โอ้ยร้องไห้เลย ก็ถ้าชอบพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมาอยู่เป็นเพื่อนกับเราสองคนและเราสองคนก็จะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ